เอาหน่อยเว้ยแมนยูตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วนะฮะโดนพี่พรีลิเวอร์พูลเขาไล่จี้ติดมาแล้ว เหลืออยู่แค่1คะแนนเท่านั้นเองฮะหลังจากที่เมื่อคืนนี้หงแดงเขาก็เอาชนะเลสเตอร์ไป 2-1 ฮะโดยที่ยิงประตูไม่ได้เลยครับ เพราะว่าเป็นนักเตะของเลสเตอร์ยิงเข้าประตูตัวเอง ไอ้วาวฟาสมึงทำอะไรของมึงเนี่ยก็ผมก็นั่งดูอยู่โอ้โหลิเวอร์พูลจริงๆก็เขามีโอกาสบุกเยอะ แล้วก็โอกาสทำประตูค่อนข้างพอสมควรเลยทีเดียว ดาร์วินนูนเยส โมซาร่าโอกาสหลายครั้งจริงๆก็มีโอกาสยิงประตูได้ด้วยตัวเองแหละ แต่ว่ากองหลังเลสเตอร์ ผมว่า มึงไม่นิ่งอ่ะไอ้วอลฟ้านะสกัดแต่ละลูกลูกแรกก็สกัดมาไม่รู้ว่าสื่อสารกับโกยังไงทำไมโอ้โหแล้วจังหวะโคตรเป็นใจอะบอลกระดอนย้อยเข้าโกไป แล้วก็ลูกที่2ก็บอลกระเด้งมาแล้วก็คือถ้าโดนตัวเข้าอ่ะโดนตัวแล้วแบบถ้ามันกระชั้นชิดแล้วแบบโดนตัวเข้าประตูไปมันยังดูแบบน่าเห็นใจแต่นี่คือแบบบอลกระเด้งมาแล้วแบบเหมือนปฏิกิริยาคือมึงไม่นิ่งมากพอแล้วมึงก็เตะเข้าประตูตัวเองไปโอ้โหเฮ้ย ไอ้วอลฟาสนะก็น่าจะเป็น man of the match ของเกมเมื่อคืนนี่แหละที่ทำให้ลิเวอร์พูลได้ชัยชนะไปฮะส่วนเบรนท์ฟอร์ดอีกคู่หนึ่งก็เอาชนะเวสต์แฮมได้ 2-0 ฮะอีวานโทนี่ยิงได้อย่างต่อเนื่องครับเหมือนยิงประชดว่าไอ้เซาเกตไม่ยอมเรียกกูติดทีมชาติแล้วกูยิงแม่งต่อเนื่องเลยฮะแล้วก็ทำให้สถานการณ์ของ ผมว่าเดวิดมอยเนี่ยน่าจะอาการหนักพอสมควรนะแพ้รัวๆมาหลายนัดติดแล้วฮะเผลอๆจะโดนปลดเอาได้เหมือนกันฮะนะมอยนะครับผมส่วนค่ำคืนวันนี้นะครับผมก็เป็นคิวของ Nohn United เรานะฮะเตะเป็นคู่แรกเลย 1 ทุ่มครึ่งฮะวันนี้แมนยูเรามีโอกาสที่จะขึ้น top 4เป็นครั้งแรกด้วยเอ้ยเป็นครั้งแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่ามีโอกาสขึ้น top 4นะเพราะว่าสเปอร์เขาจะเตะวันพรุ่งนี้ฮะอย่างน้อยก็ถ้าชนะวูฟได้เนี่ยก็จะมีโอกาส top 4อย่างน้อยสัก24 ชั่วโมงก็ยังดีฮะเพราะว่าตารางคะแนนในตอนนี้ในแมนยูเนี่ยตามหลังสเปอร์เหลืออยู่แค่แต้มเดียวเท่านั้นเองฮะและเตะน้อยกว่าด้วยนะครับผมก็ ลุ้นกันส่วนวูฟที่จะเจอกับ Nohn United เราตอนนี้อยู่ในโซนท้ายตารางก็จริงฮะอันดับที่18มี13คะแนนห่างจากบ๊วยซอนตันแค่คะแนนเดียวเท่านั้นเองแต่ว่าเปลี่ยนโค้ชใหม่โลเปเตกีเข้ามาก็ฟอร์มดูดีขึ้นนะที่แล้วก็เอาชนะทางเอเวอร์ตันไปได้ก็ห้ามประมาทเด็ดขาดนะมาที่ฝั่ง Nohn United ครับความพร้อมบอกเลยว่าวันนี้โอ้โหจัดเต็มแน่นอน 100% นะเพราะว่า ภาพสนามซ้อมล่าสุดที่ Nohn United เผยให้แฟนบอลได้เข้าไปดูฮะก็คือ เดียโก้ดาโลแล้วก็ลิซานโดมาติเนสกลับมาแล้วนะดังนั้นบอกเลยว่าตอนนี้แมนยู full team แบบจัดๆเลยทีเดียวนะฮะก็คืนนี้11ตัวจริงที่คาดว่าน่าจะส่งลงสนามลุยนะฮะก็เดเกอาเหมือนเดิมครับแล้วก็ปากหลัง4ตัวเซนเตอร์น่าจะเป็นลิซานโดมาติเนสครับกลับมาจับคู่กับลาฟาเอลวารานซ้ายก็ลุคชอขวาก็ถ้าดูตามฟอร์มอาจจะให้โอกาสวันบิซาก้าไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวส่งเดียโก้ดาโลมาทีหลังถ้าสมมติว่าเกมลุกมันไม่คืบหน้าทางฝั่ง ริมเส้นทางด้านขวานะฮะแล้วก็ ตรงกลางเหมือนเดิมครับคาเซมิโร่นะที่แล้วนี่โคตร MVP นะฮะก็จะได้จับคู่กับอีลิกเซนแล้วก็บูโน่ครับหน้า 3 ตัวเหมือนเดิมครับกำลังลงตัวมากขึ้นอย่างแอนโทนีขวาแล้วก็ซ้ายเป็นแรดฟอร์ดแล้วก็หน้าเป้าเป็นอองโตนี่มาซิยาวนะฮะก็ แมนยูเราเนี่ยคืออย่างนัดที่แล้วที่เอาชนะ นอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้เนี่ยทำได้ดีฮะเรื่องทีมเวิร์กฮะการต่อบอลการหาจังหวะเข้าทำหรือจังหวะจบสกอร์จังหวะสุดท้ายเนี่ยผมว่า คือถ้าแมนยูเนี่ยอาจจะยิงเพิ่มความคมมากขึ้น คือถ้าหาโอกาสยิงได้มากขึ้นแบบนี้แล้วเพิ่มความคมเข้าไปนิดผมว่า วูฟก็วูฟเถอะเพราะว่าแมนยูชนะได้นะฮะแล้วก็สถิติที่เจอกันมาเนี่ยแม้ว่าในช่วง4นัดหลังมาเนี่ยแมนยูจะชนะมาได้โดยตลอดแล้วแต่ก็เป็นการชนะแบบคือจับ1-0 2-1อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้ผมเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปเพราะโลเปเตกีก็บอกว่าเนี่ยคือแม้ว่าเขาจะเคยเจอกับ Nohn United ในช่วงที่ คุมเซบีย่าอยู่แต่ว่าตอนนี้มันเป็นแมนยูอาจจะนักเตะคนเดิมๆแต่ว่าโค้ชใหม่แท็กติกใหม่มันเป็นเหมือนทีมใหม่ไปแล้วฮะซึ่ง Nohn United ก็ตอนนี้บอกเลยว่า พร้อมชนทุกทีมนะครับผมแม่ความรู้สึกส่วนตัวอีกแล้วนะฮะก็วูฟเองฮะยังมีตัวที่อันตรายหลายตัวครับไม่ว่าจะเป็นดานิเอลโพเดนส์นะครับผมที่มีความรวดเร็วรวมไปถึงดิโก้คอสตาที่กองหน้าที่เป็นกองหน้าและชนค่อนข้างดีฮะรูเบนเนเวสเก็บแดนกลางเจ้ามูดินโญ่ยิงไกลก็โอเคฮะแล้วก็อาดามาโตเล่ที่เจอแมนยูทีไรแม่งปั่นป่วนแมนยูทุกทีฮะดังนั้นแมนยูก็ต้องระวังให้ได้ดีแต่ส่วนตัวลึกๆยังเชื่อว่าแมนยูจะเอาชนะไปได้ครับอย่างน้อยก็ 1-2 ลูกน่าจะทำได้ส่งความสุขส่งท้ายปีให้แฟนบอลแมนยูไนเต็ดฮะส่วนฟุตบอลคู่อื่นครับนอกจากแมนยูฮะมีบอร์นมัธเจอกับคริสตัลพาเลซฟูลแลมพบเซาท์แมนซิตี้เจอเอเวอร์ตันนิวคาสเซิลเจอกับลีดยูไนเต็ดแล้วก็ปิดท้ายด้วยทางไบรตันพบกับจ่าฝูงอาร์เซนอลนั่นเองคืนนี้ลุ้นกันครับว่าผลจะเป็นยังไง